ไหม
เปิดช่องอีกแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี
เปิดลมไม่บ่ออกว่ะ
ทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ดครับ วันนี้มีโอกาสได้ไปจวดกับเขาครับ นี่กำลังทำการเป่าฝุ่นครับ เป่าฝุ่น power เช็คความพร้อมก่อนครับ ก่อนที่จะไปลั่นครับ นานๆได้ออกงานทีครับ ต้องเช็คความพร้อมก่อน เพื่อความชัวร์ครับ เป่าฝุ่นโดย เอ้คนหล่อครับ นี่ผู้สาวโสดพะนะว่า เฮ้ย เจ๋วเลย เอาละล้มที่เมือด <laughs> ลมบ่แห้ง เดี๋ยวเราถ่าลมก่อน โอ้ยเบิ่งขึ้นสนิมเลย
มันบ่ออก
นะ
มันบ่ออก
มันเป็นยัง
มันหวาน
หมุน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 
ใจไปคว้าง
โอ้หัวสนิมเลยวะ
มาข่อยได้ได้เลย
สนิมเคอะเลยวะ ไอ้ควางใส่ นี่ขับเบียดครับ นี่ครับ power ขับเบียด โหลดข้างละ3สบายครับ ดอกโครงหล่อ ขายครับถ้ามีคนซื้อ
เอาอีกแล้ว
ขายหมดทุกอย่างครับ เป็น power ประกอบนะครับ เป็นแอมบิทครับเขาเรียกแอมบิทครับ โครงหล่อข้างละ3ครับเบียด ได้ทุกรุ่นครับ
มองนี่ไหน
ไอ้ควางอยู่ในกล่อง หันบ่มีบ่ นี่เลยสิบ่ได้คาบออกเลย ไอ้ควางยัง
หัวแขก
ในกล่องสมไม่น้อมเปิดประตูเฮียนให้นะ เปิดประตูบ้านให้นะ แข้งพังงางเลย น็อตอันนี้ หัวหวานเฮ็ดอะไรบ่นี่
โอ้แต่หมูนั่นขันหน่อยๆตัวหนึงหรอก
บ่เฮ็ดอะไรสิออกได้
จังหวะ
เหลือสองตัวนี่บ่
สาม
กับตัวใด
ทางพี่
บ่ได้ขันจักเทื่อ บ่ได้ซ่อมบ่ห้างจักเทื่อครับ ตู้เบสรัดเรียบร้อยครับ โอ้ขออภัยครับย้อนแสง
มันจะเสียงกลางเลี้ยงเลย เสียงกลางเอาลงสิเด้
แถวละ6ครับ ตามชั้น เดี๋ยวรอชมตอน test ระบบครับ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้นะครับ นี่คุณทีมงานคุณภาพ <laughs> อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เดี๋ยวพาไปชมตอน test ระบบครับ check sound ครับ test เครื่องครับ นี่เป่าฝุ่นก่อนครับ ไปลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ ฝุ่นก็บ่เยอะปานใด
มือบ่เยอะบ่เยอะ
เมื่อกี้หรือว่าไอ้เตยบ้านเรากองมาจอง